อ่ะเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Duel Links กันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ ขึ้นด่าน ห้า นะครับ อัดสักหน่อยนะครับเผื่อมันจะมีอะไรที่เป็นอีเวนต์เข้ามานะครับ ซึ่งมันก็มีจริงๆอ่ะ ไหนดูซิว่าใครมาใช่ไหม มันต้องมีคนมานะครับ ถ้ามันเปิด มาที่ gate แบบนี้นะครับ อ่ะ นักดวลการ์ดระดับตำนานปรากฏตัวขึ้นนะครับ unlock แหละอืม เชื่อมต่อกับบรองสโตนนะครับก็คือเทสึโอะนั่นเองนะ อ่าเทสึโอะนะครับ ว้าวเยี่ยมเลย นี่เหรอ Duel Links นะนะครับเทสึโอะนะครับ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันเป็นบรองสโตนอะไรนี่นะ นี่เนี่ยมันก็เหมือนกับระบบ เอ อาร์ ที่พวกเราใช้อยู่นะสินะครับก็คือ Augmented Reality นะ เอ่อเดี๋ยวสิ เราสามารถจับสิ่งของได้ตรงนี้เลยนี่มานะครับคือแบบสมจริงมากๆนะฮะ นี่มันแบบว่า advance มากกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ยนะครับ ว่าแต่ ยูมะอยู่ไหนกันเนี่ยนะครับ เฮ้อก็สมเป็นยูมะดีนะ มาถึงแล้วก็วิ่งไปทั่วสินะนะครับ ถ้าเกิดว่าฉันเริ่มที่จะ duel แถวนี้แล้วก็บางที วันนั้นอาจจะโผล่มาแล้วก็สู้กับฉันก็ได้นะ เพราะว่ามันคงไม่มีใครที่ชอบการ duel มากกว่ายูมะแล้วก็แอสเทลอีกแล้วนะนะครับ อ่ะ เทสึโอะนะครับได้ปรากฏตัวกันที่ gate เราสามารถไปท้าสู้กับเทสึโอะได้นะครับที่ gate ล่ะ อ่ะก็ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวละครอะไรใช่ไหมแต่ว่าไปสู้ได้ เดี๋ยวเราไปสู้กับเทสึโอะกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน deck แป๊บ เปลี่ยน deck เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับก็ อ่ะเราจะต้องเปลี่ยน gate ไปที่ เอ่อภาคเซลใช่ไหมเอ่อภาคเซลล่างสุดโอเค นะครับอ่ามันจะเลื่อนมาตรงนี้ได้นะครับอ่าสู้เลเวลสี่สิบได้เลยล่ะ ถ้าเป็นภาคเก่าๆนะครับมันจะให้เรียงสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบใช่ไหมอันนี้มันขึ้นสี่สิบได้เลย การที่ยังไม่มีก็คือตินอาร์คดูคเหรอ ไบโอฟาลคอนนะครับ ไวอัพฮันนี่บี นะครับแล้วก็เวสแอนไซมัสึหรือไซมัชัวอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ทอยโซเจอร์นี่ผมมีแล้ว การ์ดก็จะ drop ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอจัดก่อนเลย นะครับก็มาเจอกับยูมานะครับเพราะเรามาหาเขาเองนั่นเองนะ เออเทสึโอะนายมาจนได้สินะนะครับประมาณนี้ มาจนได้อย่างนั้นแหละ คือยังไงดีถ้าเกิดว่านายไม่ทิ้งฉันแล้วก็พวกเราน่าจะมาพร้อมกันนะ เออก็โทษทีนะคือตอนนั้นฉันอยากมามากๆเลย ดูจากที่นายยิ้มแล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่านายกำลังมีความสุขใน Duel Links แห่งนี้นะ ใช่แล้วล่ะ มันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการ duel นะครับ จากนักดวลการ์ดที่เก่งๆรอบโลกเลย หมายความว่า skill นายตอนนี้ก็แบบเก่งขึ้นแล้วใช่ไหม นายต้องไม่เชื่อแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้ฉันจะโชว์ให้นายดูเลยเทสึโอะนะครับ เอาล่ะงั้นก็ไปลุยกันเลยยูมะนะครับสองวันนี้ก็เป็นเพื่อนซีกันเนี่ยประมาณนี้นะ เลเวลสี่สิบจัดไป เทสึโอะนะครับสู้กับเรายูมะนะฮะ มา
Feeling the
ฉันเนี่ยจะเต็มที่ไปเลยนะครับประมาณนี้นะ อ่า
Don't expect me to go easy on you, Bronze.
อย่าคิดว่าฉันจะออมมือให้นะ เทสึโอะ
Gonna extend your losing streak, Yuma.
ฉันจะทำให้นายแพ้เองยูมะนะครับอ่ะ
No, it's my turn.
ไม่เธอ ฉันต่างหากเล่านะครับเถียงกับแอสเซลด้วย แอบผมจะหมอบ Floodgate Trap Hole ไว้นะครับเป็นกับดักที่กวนตีนมากๆนะเอาไว้ ทำให้ monster ของฝั่งตรงข้ามที่ลงมาเนี่ยมันถูกกลับเป็นป้องกันนะครับ อ่ะทีนี้ ใช้เอฟเฟกต์ของซิมูนนะครับเพื่อ normal summon ตัวมันออกมา แล้วก็จะมีการ์ดเวทมาเสริมด้วยนะฮะเอาไว้ช่วยในการเรียก monster จาก deck ออกมานะครับประเภท Blackwing นะ
Activate a continuous spell.
การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนี่นะครับแล้วก็ แอบผมเอาตรงนี้แล้วกันนะเกลเดอะเวอร์วินนะฮะ ลงมาแบบ normal นะฮะเพื่อใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทต่อเนื่องอันเมื่อกี้นะฮะ อ่า ทีนี้ Black Whirlwind ก็จะทำงาน ใช้การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องในการ search เอา monster อีกตัวหนึ่งขึ้นมือนะฮะ เป็นตัวนี้แล้วกันนะโอโรจิเดอะสคอลนะครับก็ แอะ
I'll play this.
ต้อง synchro กันแล้วเพื่อน
I special summon a monster.
ขอ special summon monster มาหนึ่งตัว อ่าทีนี้นะครับก็ synchro เอา ตัวนี้แล้วกันนะ จะได้ยิงทิ้งได้นะครับ ตัวที่จะ synchro ออกมานี้นะครับเป็นตัวที่สามารถมีเอฟเฟกต์ยิง monster ทิ้งได้นะครับของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวนะ ก็คือ Destroy นั่นแหละ นะฮะ อ่าดูฉาก synchro กันแป๊บหนึ่ง ตกยุคแล้วนะครับ synchro ตอนนี้จะจะกลายเป็นคนจะ Exceed กันแล้วนะครับ <laughs> อ่าทีนี้ผมจะหมอบ Cosmic Cyclone ไว้นะครับแล้วก็
That is the correct move.
จบ turn ไว้ก่อนนะ turn แรกตีไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ของซิมูนะครับจะมีตัด life point หนึ่งพันด้วยนะครับ ตอนจบ turn ด้วยการทิ้ง Black Whirlwind ไปที่สุสานนะฮะ ออกมาเลยเว็บเจ็ตอะไรสักอย่างจักเกอร์นะครับอืม อ่ะใช้เลย Floodgate Trap Hole นะครับ ดูซิว่าฉันบอกอะไรไว้
I activate.
กัดกับดักทำงานนี่นะครับมันลงมามันก็ต้องหมอบเลย นะครับลงมาแบบ
No, it's my
กลายเป็นป้องกันแบบหมอบเฉยเลยนะครับทำอะไรไม่ได้ ทีนี้ใช้เอฟเฟกต์ของ เจ้านี่
I activate my monster's effect.
Lucky the Rain Shower เพื่อยิงทิ้งเนฟที่บอกไว้เมื่อกี้ แล้วก็ตีเข้า life เลยแล้วกันนะ
Go! I attack you directly.
มันจะเหลือ life point หนึ่งร้อยนะครับเกือบไปเหมือนกัน
No!
ไม่นะ
Take
ไม่เหรอมึงไม่เหรอ
Take this direct attack!
โจมตีโดยตรงตีแล้ว
I won't.
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะครับ จบ turn ไป ก่อน
End my turn.
You are doing fine so far.
นายทำได้ดีมากยู มะนะครับ
This ain't going great.
นี่มันไม่เยี่ยมเท่าไหร่เลย แต่ฉัน
I draw.
ขอช่วย
I'll set a monster.
มอบ monster ไว้หนึ่งตัว
I end my turn.
และขอจบ turn นะ ครับ
You have the winning formula in hand.
อ่าตอนนี้เรามีโอกาสชนะสูงนะ
Go and execute it.
ครับ
Right. It's
ได้เลย
my turn.
ตาฉัน
I draw.
นะครับ ยูมานี่ค่อนข้างขี้โกงเหมือนกันนะครับมีเพื่อนคู่คิด นะครับข้างกายเฮ้
Let's go.
ยผมมีโบราเดอะสเปียนะครับตัวนี้
I summon a monster.
สามารถตีทะลุ defense ได้นะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวตัวนี้ตีแล้วกันนะถ้า defense มันไม่ถึง พันเจ็ดร้อย ก็ต้องเลยนะ ครับ
You don't need to tell me twice.
อ่าเอฟเฟกต์ในการตีทะลุ defense นะโจมตี เออพันสองเข้าห้าร้อยนะครับเรียบร้อยเลย
You're a lot tougher than you used to be, Yuma.
นายเนี่ย เก่งกว่าเดิมเหมือนกันเนี่ยยูแมะ
How's that, Bronk?
เป็นยังไงล่ะเทสึโอ
That's the dueling of a future champion.
ฉันเนี่ยจะกลายเป็นแชมเปี้ยนในอนาคตเอ๊ะประมาณนี้ คุยโม้กันเข้าไปนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค เออ เวลมาเรียบร้อยน่าจะมีเนื้อเรื่องอีกนิดนึงเนี่ยผมคิดว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้มีอีเวนต์ยูกิลงดันด้วยนะฮะ แจ๋วไปเลยนี่ยูมะ ชนะฉันได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วแหละ ฉันเนี่ยไม่ยอมแม่ แบบว่าแพ้ให้กับนายอีกหรอกนะนะครับ คือตอนนี้มันจะแข่งกันทำอะไรตลอดนะครับ นายมันจะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วแหละ การที่นายสู้แบบนี้เนี่ยนายคงไม่แพ้ใครแล้วนะครับ เซูก็ชมเรามาแบบนี้นะ เอ่อพูดถึงการพ่ายแพ้เนี่ยนะนะครับ มีอะไรงั้นเหรอ คือพวกเราเนี่ย สูญเสียการ์ด number ไปหมดเลยนะนะครับ เดี๋ยวนะนายทำอะไรลงไปนะ นายเสียการ์ด number ไปหมดเลยเหรอนะครับเป็นการ์ดเอ็กซิสที่มีเลขนะ นี่นายคิดบ้าอะไรของนายอยู่เนี่ย นายรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนจะไปเก็บพวกมันมาได้ครบเนี่ยรู้ไหมนะครับ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยเป็นความผิดของแอสเซลต่างหากที่ทำมันหายไปน่ะนะครับ เดี๋ยวนะ เราเลิกบ่นก่อนดีกว่า ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยนายจะทำยังไงล่ะยูมะทำยังไงต่อดีนะครับ ก็มีแค่หนึ่งอย่างที่ต้องทำนะก็คือต้องเก็บมาให้ครบอีกรอบหนึ่งยังไงล่ะนะครับ เป็น solution ที่ง่ายๆมาก ก็ใช่นะแต่ฉันไม่คิดว่านายจะทำได้คนเดียวนะรอบนี้เนี่ยนะครับ งั้นฉันจะอยู่ที่นี่ช่วยนายเก็บการ์ด number เองนะครับนี่เพื่อนดีนะครับเทสึโอะ เดี๋ยวนะนายจะสู้กับพวกการ์ด number เหรอ มันคงเป็นการยากที่จะชนะนะถ้าเกิดเราไม่มีการ์ด number ของตัวเองซะก่อนนะ เดี๋ยวแล้วนายจะใช้ได้เป็นข้ออ้างเหรอ ฮึมถ้าเกิดว่านายไม่ใช้ทำไมฉันต้องใช้เป็นข้ออ้างด้วยเล่านะครับก็คือจะสู้นะนะครับ ยูมะก็คิดนะฮะ อ่ะโอเคเทสึโอะอย่างนั้นก็มาลุยกันเลยนะครับหาการ์ดใหม่ ได้เลยฝากด้วยล่ะนะครับ <laughs> ว่าแต่เอ่อโคโทรินะครับหรือว่าโทริในภาษาอังกฤษนะไปไหนซะล่ะ ทำไมนายสองคนไม่ได้มาด้วยกันนะครับคือนางเอกของภาคนี้นะ โคโทริเหรอ เอ่อ อ่าจริงสิ ฉันลืมเธอไว้ข้างหลังนะครับ <laughs> มีการลืมด้วยนะครับที่ไหนแล้วเนี่ย ในห้อง tutorial เนี่ยนะครับทิ้งไว้ที่ห้อง tutorial เฉยเลย อยู่ไหม เนี่ยมัน area แรกเลยนะเว้ยนะครับ ฉันบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยต้องแบบว่าโมโหมากแน่ๆอืมยังไงก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน งั้นยังไงดี นายช่วยฉันหน่อยดิ นายไปเออยังไงดีไปขอโทษเธอแทนฉันหน่อยได้ไหมนะครับ แมวนายก็ <laughs> ไปขอโทษเธอเองสิ ไม่นะ นะครับก็จบประมาณนี้ นะฮะ ส่วนเทสึโอะนี่ยังไม่ unlock นะครับ ว่าแต่มันมีภารกิจปลดล็อกตรงไหนวะ เอ ตรงนี้เหรอ หรือว่ายังปลดล็อกไม่ได้ อืมไม่แน่ใจเหมือนกัน เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะ ยังไม่มีภารกิจปลดล็อกของตัวเทสึโอะนะครับอืม
Here we go, Yuma.
ลองเข้ามาดูด้านในสิ อ่าตรงนี้มีขึ้นบอกอยู่นะครับว่า Unlock Mission เนี่ยจะปรากฏขึ้นหลังจากที่เข้าสู่ด่านหกในโลกเซล นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะ อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ใน part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ ใน part หน้าจะเป็นการมาของโคโทรินะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวยังไงนะครับคลิปนี้ก็ต้องไว้ก่อนคลิปหน้านะครับ เจอกัน